Hello สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์ พบกับคุณครูแป้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอให้เด็กๆติดตามชมกันนะคะ เราไปดูเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย วันนี้คุณครูแป้งจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง negative like นะคะ หรือการแสดงความไม่ชอบค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของเราในวันนี้ คุณครูแป้งขอความร่วมมือเด็กๆนะคะ เปิดในเล่ม English Exercise นะคะ หน้าที่ 159 ถึงหน้าที่ 160 ดูไปพร้อมๆกับคุณครูแป้งนะคะ เราไปดูเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ โครงสร้างประโยคปฏิเสธ คุณครูแป้งจะสอนเฉพาะประธาน I และประธาน you นะคะ เด็กๆดูโครงสร้างค่ะ I หรือ you ตามด้วย do not like ในรูปเต็มค่ะ หรือ don't like ในรูปย่อค่ะ ตามด้วยไม่เติมอะไร ตามด้วยคำคุณศัพท์ ตามด้วยนามนับไม่ได้ หรือนามพหูพจน์ค่ะ ตามด้วยจุด full stop ค่ะ อันนี้ก็คือโครงสร้างประโยคปฏิเสธนะคะ ต่อไปค่ะ ดูที่หมายเหตุนะคะ เด็กๆดูที่สัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์นี้ก็คือไม่เติมอะไรนะคะ A D J จุดนะคะ ย่อมาจาก adjective นะคะ หรือคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์คืออะไรนะ เช่น red สีแดง big ใหญ่นะคะ สองคำที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ก็คือเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาดูข้อควรจำกันค่ะ ส่วนใหญ่การพูดถึงความชอบไม่ชอบนะคะ ต่อสิ่งนั้นๆ จะเป็นแบบไม่เจาะจงนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นนามนับได้ เราจะใช้รูปพหูพจน์ค่ะ ถ้าใช้รูปเอกพจน์จะมีความหมายแฝง ซึ่งนะคะจะซับซ้อนนะคะ ดังนั้นเราจะไม่อธิบายในบทเรียนนี้ค่ะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูแป้งมีตัวอย่างประโยคมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะเด็กๆ ตัวอย่างประโยคค่ะ I don't like green apples. I don't like green apples. ฉันไม่ชอบแอปเปิลสีเขียว ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ I don't like milk. I don't like milk. ฉันไม่ชอบนม ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ You don't like noodles. You don't like noodles. คุณไม่ชอบก๋วยเตี๋ยว ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ You don't like oranges. You don't like oranges. คุณไม่ชอบส้ม เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัวอย่างประโยคที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูแป้งมี exercise มาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันอีกเช่นเคยค่ะ เราไปฝึกทำ exercise กันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
เด็กๆ คะ เรามาฝึกทำ exercise กันค่ะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ แล้วนำมาใช้ในการตอบคำถามค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ I จุดจุดจุด A don't like spaghetti.
B don't like sandwich. C don't like hot dog. เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ ว่าเขาไม่ชอบอะไร คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆคนไหนตอบ A ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ B ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ C ยกมือขึ้นค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ B I don't like sandwich นะคะ ฉันไม่ชอบแซนด์วิชค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ You จุดจุดจุด เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ ว่าเป็นรูปภาพอะไร A don't like bread. B don't like hamburger. C don't like cheese. คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนตอบ A ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ B ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ C ยกมือขึ้นค่ะ รูปภาพก็คือรูปอะไรคะ รูปขนมปังใช่ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ A you don't like bread. You don't like bread. คุณไม่ชอบขนมปัง ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ You จุดจุดจุด เด็กๆดูที่รูปภาพค่ะ A don't like meat. B don't like butter. C don't like salad. คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆคนไหนตอบ A ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ B ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ C ยกมือขึ้นค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ รูปภาพนะคะ รูปภาพก็คือรูป เป็นรูปสลัดใช่ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ C you don't like salad. You don't like salad. คุณไม่ชอบสลัด ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ You จุดจุดจุด เด็กๆดูจากรูปภาพค่ะ A don't like rice. B don't like sushi. C don't like jam. คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ รูปภาพก็คือรูปซูชิใช่ไหมคะ เด็กๆคนไหนตอบ A ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ B ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ C ยกมือขึ้นค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ B you don't like sushi. คุณไม่ชอบซูชิ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ I จุดจุดจุด เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ A don't like meat. B don't like soup. C don't like pork. คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนตอบ A คะ ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ B คะ ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ C คะ ยกมือขึ้นค่ะ จากรูปภาพก็คือรูป น้ำซุปใช่ไหมคะ ที่อยู่ในถ้วย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ B I don't like soup. I don't like soup. ฉันไม่ชอบน้ำซุป เป็นยังไงกันบ้างคะ Exercise ที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้ ที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากเด็กๆไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบความรู้เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ คุณครูแป้งมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกทำกันอีกเช่นเคย ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในเล่ม English Exercise Grade 1 นะคะ หน้าที่ 165 นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายภาพส่งนะคะ เข้ามาในแพลตฟอร์มของโรงเรียน ตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะ คุณครูแป้งขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ครั้งต่อไปคุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอให้เด็กๆติดตามกันนะคะ ไว้เจอกันอีกทีในชั่วโมงหน้าค่ะเด็กๆ See you next time ค่ะ บ๊ายบาย